สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love Sea Server นะ ก็กลับมาพบกัน อีกครั้งนะครับหลังจากห่างหายไป นานสักพักหนึ่งนะ ก็วันนี้จะมาทดสอบรายละเอียดของ สกิลต่างๆนะครับที่ ได้ทำการ ปรับปรุงใหม่ขึ้นมานะ จะเป็นอย่างไรจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับ อาชีพแรกจะเป็นอาชีพเซน สกิลลำดับแรกของอาชีพเซนที่มีการปรับปรุงนั้นนั่นคือ Barrier นะ ตัวสกิลนี้นะ มันจะปรับในเรื่องของสกิล cooldown นะ ก็คือว่าของเดิมเนี่ย ตัว cooldown จะอยู่ที่42 วินาทีนะ หลังจากปรับปรุงใหม่แล้วเนี่ย cooldown จะอยู่ที่34 วินาทีนั่นเอง ลำดับต่อมาก็จะเป็นการปรับปรุงคุณสมบัติของ2สกิลนี้นะ นั่นก็คือสกิล Cloud แล้วก็สกิล Wing นะที่เป็น2สกิลนี้นะ ในอดีตนะ ตัว สกิลเอฟเฟกของทั้ง2สกิลนี้ จะไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้นะ แต่ณปัจจุบันหลังจากการปรับปรุงแล้วเนี่ย ทั้ง2สกิลนี้ สามารถใช้งานร่วมกันได้แล้วนะ โดยผล เอฟเฟกของทั้ง2สกิลนี้ก็ยังแสดงผลตามปกติ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลนี้นะ สำหรับสกิลนี้ก็จะเป็นสกิลที่ชื่อว่า Cure Barrier นั่นเองนะ ซึ่ง เป็นสกิลหลักของอาชีพเซนนะในการ กำจัด MVP แล้วก็ mini boss นะ ที่มี HP มีเลือดเยอะๆนะ สกิลนี้ก็จะเป็นหลักสำคัญ แต่หลังจากการปรับปรุงแล้ว นะ ตัวสกิล Cure Barrier นี้ จะถูก nerf นะจะถูก nerf โดยไม่สามารถใช้งานกับ MVP หรือ mini boss ได้ ดังนั้นก็ขอแนะนำ ถ้าใครยังไม่ผ่าน dungeon กระจกชั้น 1 หรือชั้น 3 ให้รีบผ่านซะเลยนะ ให้รีบผ่านซะเลย อาชีพที่ 2 ก็จะเป็น Divine Avenger ลำดับแรกนะครับ ก็จะเป็นการปรับปรุงคุณสมบัติของ rune ตัวนี้ ซึ่งคุณสมบัติของ rune ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีการปรับปรุงในแถวที่ 2 นะ โดยที่ผมจะอ้างอิงของเดิมก่อนละกันของเดิมเนี่ยมันจะบอกไว้ว่า ตัวสกิล Auto Guard เนี่ย จะยกเลิกการบล็อก การเคลื่อนที่นะครับ ส่วนของใหม่ที่มีการปรับปรุงมันก็จะบอกไว้ว่าสกิล Auto Guard เนี่ย ยกเลิกการบล็อกการเคลื่อนที่เหมือนเดิม และเพิ่ม ว่า ไม่สามารถ ใช้สกิล Dispel ตัวสกิล Auto Guard ได้นะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงเราติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะ บทสรุปของการทดสอบนะครับ กับคุณสมบัติ rune ที่มีการปรับปรุงใหม่ในแถวที่ 2 นั้น ก็ ถือว่า จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัว อาชีพ Divine Avenger เองนะครับ เนื่องจากตัว สกิล Auto Guard ไม่สามารถ Dispel ได้แล้วนะ ก็จะทำให้สกิล Auto Guard นั้น ใช้จน ครบระยะเวลาของสกิลมานะครับ ก็คือ ใช้ได้นานขึ้นนั่นเองนะ แต่ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะ ในส่วนของ คุณสมบัติเดิม ของ rune ตัวนี้ในแถวที่2อ่ะ ที่มันบอกว่าสกิล Auto Guard เนี่ยจะยกเลิกการบล็อกการเคลื่อนที่ตรงนี้ ก็ ผมต้องบอกว่าถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากว่า ไม่ได้เล่นอาชีพ Divine Avenger นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีการปรับปรุงคุณสมบัติ ของ2สกิลนี้นะ นั่นก็คือสกิล Auto Guard นะครับ แล้วก็สกิล Justice นะ ซึ่ง2สกิลนี้มันก็จะเพิ่ม เอฟเฟกต์มันเข้าไปนะ นั่นก็คือว่าผลเอฟเฟกต์ของทั้ง2สกิลนี้ จะไม่มีการซ้อนทับกันเลยนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นการปรับปรุงรายละเอียด ของ rune ตัวนี้นะครับ ซึ่ง rune ตัวนี้นะ จะมีการเพิ่มแถวที่ 3 ขึ้นมานะครับ ก็ คุณสมบัติในแถวที่ 3 นั้นมันก็จะบอกเลยว่า ทุกๆการเสีย 3% ของ HP นะครับ ตัวสกิลแลกเลือดเนี่ยที่เราใช้งานจะเพิ่มการสร้างความเสียหาย 1% บทสรุปในการทดสอบคุณสมบัติแถว3ของลูนันนะครับ ก็ อย่างที่เห็นในการทดสอบนะว่า เมื่อDivine Avenger ใช้งานสกิลแลกเลือดแล้วนะครับ ทุกๆ 3% ของการเสีย HP เนี่ย มันจะเพิ่ม damage ทีละ 1% 1% 1% นะครับ ลำดับต่อมานะครับจะเป็นการปรับปรุงคุณสมบัติของสกิลนี้ นั่นก็คือสกิล Divine Protection นั่นเอง ซึ่ง รายละเอียดคุณสมบัติของมันนั้น อันนี้น่าจะเป็นการ ปรับปรุงใหม่นะครับ นั่นก็คือว่า เมื่อ Divine Avenger ใช้งานสกิลแล้วเนี่ย ตัวสกิลเอฟเฟกของ สกิล Divine Protection เอง มันจะทำการเชื่อมต่อกับปาร์ตี้อัตโนมัติในช่วงระยะเวลาของสกิล ลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นการปรับปรุงสกิลนี้ ที่ชื่อว่าสกิล Holy Light Barrier นะ ก็คือว่าตัวสกิลนี้มันจะมีทั้งการปรับปรุงใหม่แล้วก็ การเพิ่มเอฟเฟกต์ของมันใหม่นะ เรามาดูรายละเอียดการปรับปรุงกันละกันนะ การปรับปรุงนั้นก็จะเป็นการปรับปรุงค่า cooldown นะของสกิล ซึ่งของเดิมเนี่ย cooldown มันจะอยู่ที่30 วินาทีนะ ของใหม่หลังจากการปรับปรุงแล้วเนี่ย cooldown จะ อยู่ที่ 20 วินาทีนั่นเอง ทีนี้ในส่วนของ เอฟเฟกต์ของสกิลนะที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะ มันก็จะบอกไว้ว่านะเมื่อเราใช้งานสกิลแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มการลดความเสียหายจากการโจมตีปกติเข้าไปนะ เดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดการทดสอบกันดีกว่านะว่า มันจะเพิ่มการลดความเสียหายจริงหรือเปล่านะครับ บทสรุปในการทดสอบนะครับ กับตัวสกิล Holy Light Barrier นะสำหรับ คุณสมบัติใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะ นั่นก็คือการเพิ่ม การลดความเสียหายจากการโจมตีปกติ จากผลการทดสอบนะสรุปว่า มัน มี คุณสมบัตินี้เพิ่มเข้ามานะครับนะ ก็ตามที่หลายๆคนได้เห็นแล้วล่ะว่า ในขณะที่เราใช้สกิล Holy Light Barrier เมื่อเป้าหมายหรือศัตรูโจมตีปกติแล้วนะ damage ที่เราได้รับนะจะลดลงนะครับ และอาชีพที่ 3 ก็จะเป็น โซล่า และลูน่า ลำดับแรกนะครับก็จะเป็นการปรับปรุงสกิลนี้นะ นั่นก็คือสกิล Raging Storm นั่นเอง ซึ่งคุณสมบัติเดิมเนี่ยมันก็จะบอกไว้ว่า เมื่อเราใช้งานสกิล Raging Storm แล้วเนี่ยตัว เอฟเฟกของสกิล Arrow Shower นะ มันจะสร้างความเสียหาย 120% นะ แต่หลังจากการปรับปรุงใหม่แล้วเนี่ย มันจะทำให้ตัวเอฟเฟกของสกิล Arrow Shower เนี่ย สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 150% ด้วยกัน สกิลต่อมานะก็จะเป็นสกิลคู่ของอาชีพนี้นั่นเองนะ ซึ่งเป็นสกิลนี้นะ สกิลนี้มีชื่อว่า Day and Night นะ โดยสกิลนี้เนี่ย จะเพิ่ม คุณสมบัติหรือเอฟเฟกของสกิลใหม่นั่นเองนะ โดยคุณสมบัติเอฟเฟกใหม่เนี่ยมันก็จะ บอกไว้ว่า ถ้ามันอยู่ในช่วงเวลา day นะ เวลา day หรือเวลากลางวันนะ มันจะเพิ่มการฟื้นฟู HP 10% ต่อวินาทีนะ แล้วก็ถ้าตัวเวลาของมันอยู่ในช่วง night หรือกลางคืนเนี่ย มันก็จะทำการฟื้นฟู HP 10% ต่อวินาที ซึ่ง ทั้งสอง คุณสมบัตินี้ก็คือเอฟเฟกต์ใหม่ที่เพิ่ม ให้กับสกิลนี้นั่นเอง ต่อมานะก็จะเป็นการปรับปรุงรายละเอียด ของ 3 สกิลด้วยกันนะซึ่งเป็นสกิลคู่ รายละเอียดของทั้ง 3 สกิลนี้ที่มันถูกปรับปรุงนั่นก็คือค่า cooldown นะ ซึ่งของเดิมเนี่ย3 สกิลเนี้ย cooldown จะอยู่ที่ 120 วินาที เมื่อถูกปรับปรุงใหม่แล้วเนี่ย cooldown จะเหลือเพียง 60 วินาที ลำดับสุดท้ายก็จะเป็นการ ปรับคุณสมบัติของรูนตัวนี้นะ รูนอันนี้ของทั้งสองอาชีพไม่ว่าจะเป็นโซล่าและลูน่านะ ก็จะเพิ่ม แถวใหม่ขึ้นมานั่นก็คือเพิ่มคุณสมบัติใหม่นั่นเอง ซึ่งจะเป็นคุณสมบัติในแถวที่3นะ สำหรับคุณสมบัติในแถวที่3นี้มันก็จะบอกไว้ว่า เมื่อ ใช้งานสกิลไพ่ทาโร่นะ เมื่อใช้งานสกิลไพ่ทาโร่ จะทำให้ มีโอกาสใช้งานเอฟเฟกต์Wheel of Destiny นะ ตัว Wheel of Destiny นี้ มันจะมีเอฟเฟกต์ที่ว่า จะรีเซ็ตในส่วนของ สกิล cooldown ทั้งหมดทุกสกิลนะจำนวน1ครั้ง ทุก 30 วินาที เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคุณสมบัติของ ตัว Wheel of Destiny กันนะว่ามันทำงานยังไง บทสรุปของการทดสอบคุณสมบัติรูนในแถวที่3นะ ทุกคนก็ได้เห็นจากการทดสอบแล้วนะว่า ตัวเอฟเฟกต์ จากรูนนั้น นะ เมื่อมัน active นะเมื่อมีการ active นะ มันก็จะทำการรีเซ็ตตัวสกิล cooldown ทุกสกิลนะของอาชีพโซล่าและลูน่านั่นเอง ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ